เฟรมต้องให้พี่ พี่แฟนกอกล้วยมาด้วยไหม เลขทีมนะคะ เก้าสี่ศูนย์สามแปดห้าเจ็ด ค่ะ เก้าสี่ศูนย์สามแปดห้าเจ็ด ปกติ สี่เก้าเก้า หมายถึงบัตรสร้างห้องเหรอ ทำไมแพงจังอะ แพงมาก สวัสดีครับคนสวย สวัสดีครับ หกหกหน่อย คนงอแงมารอเล่นหกหก พี่กระท้อนกับปอมาช่วยแชร์เฟรมหน่อยเร็ว วันนี้แชร์แบบน้อยน้อยนิดนึง ขอแชร์เพิ่มอีกสักสิบแชร์ก็ได้มาเดี๋ยวเฟรมขอลองดีว่าคนนี้แชร์ได้ปะ แชร์ได้แชร์ได้
Candy canes, it makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah.
ขัดจมูก ใครคนที่หนึ่งร้อยฮะ เข้าไปแล้วเหรอ เข้าไปแล้วเหรอ อย่าว่า แล้วมันเต็มที่ห้าพันอ่ะ เฟรมเห็นแบบพี่เขาที่แบบเป็นคนดังๆอ่ะ แป๊บเดียวนะ แบบว่า โอ้โห เป็นหมื่น สี่พันอะไรเงี้ย เข้าเข้าไปปุ๊บแล้วก็ปิดแจ้งเตือนไว้ วันไหนมี มีเรื่องอยากคุยค่อยเปิดเข้าไปดู เอาไว้เวลาเหงาๆก็ได้นะ เวลาที่เราเหงามากอ่ะ เราก็แบบเหมือน เอาไปคุยกับเพื่อนอ่ะ เคยเป็นปะ เราอยากคุยกับใครสักคนนะแต่ว่าไม่อยากคุยกับคนที่แบบสนิทมากกลัวเขารำคาญ ทำไมคนนี้เขาร้องเพลงจีนได้เกือบทุกเพลงเลยอะพิงจีนเหรอนะพิงจีน เขาเป็นคนจีนหรือเขาเป็นคนไทยอะ Good job เฟมลืมไปเฟมไม่ได้เอานกมานี่นา อ่ะ เอ่อไอโตแล้วฟ้าล่ะ ฟ้าไปไหนแล้ววะเผลอหลับแล้วแน่เลยอะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ยิงเพื่อน เล่นด้วยได้ไหมได้ครับเขาเรียกทีมมานะ ไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้นเลยครับช่วงนี้ เราอกหักหรือเปล่าเนี่ย
I just wanna stay bad,
เฟรมไปซื้อเคสโทรศัพท์อันใหม่แล้วซื้ออันที่มันเป็นขนๆ แต่ประเด็นคือ กว่าจะมา น่าจะใช้เวลาอีกนานอยู่ ก็รอกันต่อไป ไม่อยากคุยกับใคร พี่เฟรมว่าไงครับเจ้าที เจ้าทีสวัสดีครับ
Cause some pain can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah.
พิมพ์มาใหม่พี่โอปอ จะแอดกันเหรอ
Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad.
เขาจะมาเอาคิวชีวิตเฟรมไปแล้วพี่กอกล้วย มีคนดันไปแล้วนะซ้ายอ่ะ แล้วก็มีขวาอีกโอ้โหเยอะเกิน ขอบคุณครับ เหลืออีกตัวหนึ่งนะที่เฟรมเห็นนะ ขอบคุณครับ มันขึ้นให้ติดตามคลิกจุดสามจุดอ่ะมันจะมีให้ add อยู่ เขาจะ test หนึ่งหนึ่งกันเหรอ สาขาสองเด้อ สาขาสองเด้อ มาอยู่กับเฟรมนี่ พี่คือราชาเกือบตุย นี่ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ติดตามละ มีอีก มีอีก อยู่ตรงสามสามศูนย์เอ้ยสามสี่ห้า เขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นนั่นนั่นยิงไม่โดน โอ้กว่าจะดาว เขาไม่น่าจะ เขาน่าจะไม่อยู่นะ เขาน่าจะหลุด
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till it hits, I'm in all caps.
เพียจะใช้อันนี้แหละ
Lay back, pray that
test clan บอกครับ
ain't nobody like that.
clan วันนี้ไม่ได้ test ค่ะ แต่ว่าหนึ่งหนึ่งก็ยัง test ปกติอยู่นะคะ ทักแชทไลน์ก็ได้ค่ะ ถ้าใครจะมารอ test มีกาเซียกับเอ่อพี่พี่ปอค่ะ วันนี้น่าจะว่างนะ ส่วนพี่โดสพี่โดสน่าจะต้องลองถามพี่โดสว่าพี่โดสทำงานหรือเปล่า พี่โดสยังอยู่หน้า stream หรือเปล่าคะ ขอเพลงวัดใจหน่อยครับ ได้ค่ะได้แต่ว่าแป๊บนึงนะคะ ขอปิดเพลงชั่วคราวก่อน เหมือนได้ยินเสียงใครสักคนหนึ่ง ไม่มี อยากให้เธอลองรักวางมากวางมากแม่ แต่ว่าคนที่ test หนึ่งหนึ่งอะค่ะ จะต้องถือบัตรสร้างห้องมาเองนะคะ แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อมาเองนะ แต่ถ้ารอ test หน้า stream อะจะ test เป็นห้องใหญ่ แล้วก็แล้วก็ได้บัตรเปลี่ยนชื่อเข้าไปด้วย ก็แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ใครพร้อมเร็วก็สามารถมารอ test ก่อนได้นะคะ ก็ชิวๆไปมันเธอไม่เคยสักครั้งเพมมีสิทธิ์ที่จะไปแต้มสี่พันได้ปะมีสิทธิ์ปะว่าสั้น
ว่างเต๊อะ
ว่างเตออุ้ยขอบคุณดาวสิบดวงจากพี่โดสนะคะ เราว่ามีพี่โดสด้วยค่ะทุกคน มีปอ มีพี่โดสที่ส่งดาวนะคะ แล้วก็กาเซีย สามคนนี้ก็สามารถรายงานตัวได้ หรือไม่ก็ทักแชทไลน์ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเฟจะดึงตัวไปให้พี่ๆเขา test โอเคนะ กี่หัวครับ อืม พี่ๆเขาน่าจะเอา มันมีกี่รอบอะสิบสามหรอ เขาน่าจะเอาเจ็ดหรือเปล่า เจ็ดหรือห้า ผู้ชายกับผู้หญิงน่าจะไม่เหมือนกัน ลองลองลองถามพี่ๆเขาดูนะคะ เขาเขาอาจจะอ่อนให้นิดนึงก็ได้ ชายเส้นสาม ชายสามหญิงห้า อ๋อเหรออย่างนี้เหรอ ไปลอง test ดูดีไหมนะมันมีเหรียญอยู่นะเดี๋ยวไปชุบให้ ใครอ่ะ ไหวชิวอ้าว พีทโดนอะไรอ่ะ
Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants you, better go
เอ้า
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps.
ที่ชุบ ใกล้ๆนี้ไม่มีเลย เหรออ่ะต้องไป นู่นเลยเหรอ
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that.
ลงเก็บเครื่องบิน โตโน่ อะไรอ่ะ
I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
เพมเงียบเกิน ไปเหรอหรือ ยังไง
I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name.
อยากเล่นหกหก อ่ะ
Society's insane, we all live for fame, yeah.
หกหกมัน
Cash in the bag, stadium packed.
วันนี้เราก็สร้างห้องเยอะแล้วนะ
Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack.
มีคนนะเฟมเห็นน่ะอยู่บ้านนั้นน่ะบ้าน
Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life.
หนึ่ง
I'm crazy, I'm mad, do it no cap.
บ้าน เอ็นอีสักอย่างแต่ว่าเดี๋ยวเฟมไปชุบให้ก่อน
Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed.
ผมเองคนที่ได้ห้าคิวอ่ะเราก็ตึงเกิน
Baby, I'm bad.
ถ้าเราได้ลำดับที่หนึ่งด้วยอ่ะ เราก็ถึงจะได้รางวัล แต่ว่าเรารักษาลำดับได้ช้านิดนึง นูนูลีวีราสวัสดีครับเต้า ดาวแล้วครับ ไปเก็บเอาศพเขาก็ได้นะ เพื่อนที่มาใหม่ ไหวชิว โอชิว ทำไมเฟยต้องอ่านว่าไหวชิวตลอดเลย
Got cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap.
ทานข้าวกับ อะไรดีอะคิวอีกแล้วอะ
Only got one, so you better go live it up.
อย่าลืมไปดูที่ผมตัด ต่อให้ด้วยนะได้เลย ค่ะ
Cash in the bag.
เวลาที่ส่งในไลน์อะมันจะชัดกว่าส่งใน Facebook ปะที่เฟมเห็นนะหนึ่งส่งในไลน์กับสองส่งใน ไอ จี อะมันจะชัดมาก เดี๋ยวในแชทไลน์อะเฟยจะส่ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็ ไอ จี ไปให้ด้วยนะคะ เฟยจะรับทุกคนเลย ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ากลุ่มไลน์แล้วนะ
Yeah.
อืม ไม่ได้เป็นแฟนตัวยง ก็รับนะคะรับนะ
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast.
รับ รับ มันจะมีคนอยู่ด้านหน้า มันมีไอวอลเก่าอะ
I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
มีแล้ว
I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack.
มีตัว
Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life.
สองแปด ห้า
I'm crazy, I'm mad, do it no cap.
ตรง จุดอะ
Only got one, so you better go live it up.
โอ้ไม่เจ็บเหรอ
Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
ตื่นเต้น มีตัวลงมาใหม่ด้วยอ่ะเพื่อน ยิงไม่โดน <laughs> ไข่มุกคนกลางเป็นอะไรหรอ หมายถึงในแชทหรอ ถ้าอยู่ในแชทจะเป็นลบให้หมู
Got cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack.
อู้มีคนอยู่ข้างบน
Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap.
เดี๋ยว มาอยู่ตรงนี้
Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad.
อยู่ข้าง บนบ้านเลยเต้า ตายยัง สบาย ชิล easy ต่อทุกคนต่อ อ้าว มีเหรียญอยู่แค่สองร้อยอ่ะ หน้าบ้านเรา ตาย
Yo.
ไอวอสิบ สี่ลูกมาเอาเร็ว
Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the
อยู่ นี่นะไอวออ่ะ
I ain't gonna lay back, pray that someone's
เพื่อนวิ่งไม่ออก
that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back.
วิ่งดิ เอวิ่งดิ
I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal
ไอวอตรงนั้นแหละที่ปักหมุดอ่ะ
Sick of hearing everyone
เอาเลย
Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
อ้าว อ้าว <laughs> จะตายแล้วทุกคนจะตายแล้ว อยากได้เสียงพี่อ่ะฮะ เอาเสียงเฟรมไปทำอะไร โอ้โหเพียบเลยบักฉลามก็มี เห็นละเห็นละ ออกมาลอยเฉยว่าซัน อุ้ยหลัง <laughs> ขอโทษขอโทษลนลานไปหน่อย เฮ้ย ไม่ตายว่ะ ขอบคุณครั
Cash in the bag, stadium packed.
บ พี่ กอกล้วยระวังนะ
Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
วิ่งไม่ออก <laughs> เหลือแปดคนเหรอ มันวิ่งไม่ออกอะทุกคน โอ้ย ติดพิษไม่ไหว เสียงเหมือนตุ๊กตาเลย สามคน โอ้ไม่ใช่สี่ตอนนี้สี่อ๋อ
Yo. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast.
เอา เอา มันวิ่งไม่ออก
I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
หน้าเรา
I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack.
เอา วิ่ ง
Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed.
<laughs> ขอโทษ ขอโทษ ไหวเพื่อนไหว มีอีกเกมไหมคะ พี่แฟนกำลังตึงเออขอโทษด้วยนะ ไม่ได้อ่านใครเลย มืออยู่เงี้ย ก็มาดิฮุกฮุกเราตายก่อน มาเหงื่อแตกหมดเลยทุกคนมาต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเลี้ยงห้องเล่นกันต่อไปนะคะ ขอตึงๆแบบนี้เลยนะ ขอแบบบูย่าไม่พักเลยนะคะ อยากได้สักสามพันเจ็ดอะไรเงี้ยก่อนลงก่อนลงไม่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 ใช่สี่สามพันเจ็ดสี่สี่พันสี่พันตอนนี้น่าจะสามพันแปดได้แล้วมั้งเดี๋ยวขอดูสิ พวกเราทานข้าวเที่ยงกันแล้วเหรอคะบ่ายจะบ่ายสองแล้วเนาะบ่ายสองจะบ่ายสามแล้ว ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังทุกคน เล่นด้วยครับเข้าเลขทีมมานะคะ ขอบคุณนะคะที่มาแบกนะคะ ขอบคุณครับเฟรมขอดูก่อนว่าเฟรมได้เท่าไหร่ เฟรมได้ไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ยังไม่ถึงสามพันแปดร้อยเลย เตรียมตัวนะคะ เฟรมจะเอานกมาแล้วกัน ให้ทุกคนได้ใช้ skill ที่ตัวเองชอบมานะคะ มาต่อเลย
Caught up in this life, I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up.